ขาลูกขาลูกขาบวมแล้วทีเนี้ยออกไปไม่ได้เลยหยุดชะงักเลยอะถามว่าได้มันไม่ดูหรอกไม่
นี่แหละพี่น้องยามเช้าๆมาซื้อกับข้าวแบบนี้แล้ว
ได้หรอก เราเห็นตัว ถือว่าภาพพจน์ของใช่
ใช่ใช่
ก็เลย
ร้านอาหารเล็กๆน้อยๆประมาณนี้ตามนี้ก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ
ขอไป สิบห้า
บรรยากาศสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ คนซื้อหลาย
มอเตอร์ไซค์ทีเอ็กซ์คันใหญ่รถทับเราไปไม่เป็นพวกไอ้ที่ขับพี่เขาก็วิ่งมาช่วยกัน
แฟนว่าอยากกินไก่แบบนี้
รอยกมอเตอร์ไซค์ขึ้น
ไก่กระดูกไก่ย่างกระดูก
ตามที่จริงอ่ะไอ้พวกขับมอเตอร์ไซค์อ่ะมันไม่น่าจะขับออกออกมาเลยหรอกมันต้องยัดช่องให้ให้คนที่เขาออกมาจากห้องที่จะข้าม
ไก่ย่างกระดูก
ให้เลยอ่ะ
ว่ากินกัน
ต่างคนก็ต่างจะรีบ เราก็เข้าใจอยู่ว่ารีบอ่ะ
อืม ก็รีบทุกคนแหละเนาะจริงๆมันต้องระวังไงใช่มันก็ต้องระวังอ่ะ
ถามว่ารีบมันก็รีบทุกคนน่ะ แต่ถามว่าคุณก็ต้องดูมั่งอ่ะแต่รถเก๋งมันไม่ดูเลยอ่ะ
เออ
พอถึงไฟเขียวที่จะข้ามไปศรีนครินทร์แม่งก็เปิดออกมาเลย
ไม้ละกี่บาทเธอ
ห้า
อ่ะ
สิบห้าบาทอ๋อ
สามไม้
โอ้ชัดเจนมาเลยนะต้อย ต้องมาจัดคนเดียวเลยวันนี้นะต้อย
เมื่อเด็กมันจัดเรามาเติมแต่งใหม่
โอ้โห เดินสินค้า
นะ
หลายแท้หลายว่าพี่น้องเอ้ย
ไปเลย
โอ้นี่ร้านแกปะเลยนี่นี่อันนี้ นี่ร้านเพิ่นนี่ร้านเพิ่นนี่ เอาหนึ่ง โอ
ฮะ
้ เดี๋ยวมีลูกชายมาทำช่วยนี่
อ่ะมาเลย
เออ
แก้วใคร
เดี๋ยวผม
เอาลูกแก้วค่ะ
ไม่มี
ไม่มีไม่มีต้องไม่ต้องเดี๋ยวไปฟ้องมา
ไม่มี
เฮ้ยแก้วไปเนี่ย
ของเยอะ อ้าวพี่น้องสวัสดีพี่น้องเด้อสวัสดีแล้วก็สบายดีพี่น้อง มาพอกันเดี๋ยวแล้วกับพ่อบ้านลาวเนาะ วันนี้ อ่าแต่เช้ามาเดินตลาดพี่น้องก็จะไปซื้อถุงแล้วก็ หลังจากไปซื้อกับข้าวมาเนาะอยู่ ร้อยสามสอง ก็จะมาเดินตลาดไปซื้อถุง เนาะพี่น้องไปซื้อน้ำแข็งนำ มาเมืองตลาดนำกันพี่น้องมื้อนี้เป็นจั่งใด นี่จะมีคอนเสิร์ตบ่เนี่ยเพิ่นมา เฮ็ดเวทีนี่น่ะสิมีคอนเสิร์ต อ้าวเบิ่งนำกันพี่น้อง อ๋อ มันจะเป็นคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตครัวทักษิณเนาะ เอาล่ะครับพี่น้องวันนี้ก็มาถามเรื่องโทรศัพท์เนาะโทรศัพท์แฟนคือกล้องหน้ากล้องหลังคือมันมืดไปที่แรกๆก็เป็นสีเขียว อยู่ๆก็เป็นมืดๆไป เรามาถามช่างเขาว่ามันเป็นเพราะ อิหยังอู้ร้านขายโทรศัพท์เห็นแล้วอยากได้ ไอโฟน สิบห้าเด้พี่น้อง เงินข้อยบ่มีเนาะ ร้านช่างแน่นอนช่าง เงียบๆเนาะอันนี้ตรงนี้ ในห้องแอร์นี่ ก็เงียบเงียบพี่น้องดูดิ บ่มีคนย่างเลยเฮ็ดจั่งใดนี่ มันสิรอดปลอดภัยบ่โอ้งามๆทั้งนั้นเลยเฮ็ดได้เด้ ร้านช่างร้านช่าง เรามาถามช่างนี้ดีกว่า โทรศัพท์เรามันเป็นอะไรกันแน่ๆ เดี๋ยวเราสิถามเพิ่นนี่เป็นร้านช่างร้านซ่อมโทรศัพท์หมดเลยคนมาซ่อมเต็ม เดี๋ยวเราถามช่างก่อน
เนี่ย เอ สิบสอง มาเก้าร้อยห้าสิบ ราคาต้นทุน เห็นปะ เก้าร้อยห้าสิบบาทแล้ว มากดทีเมริกแพงกว่านั้นนี่ถ้าพัน
ก่อนเลยพี่น้องมาถามเรื่องกล้องแฟนเขาว่าเป็นที่กล้องหน้าเสียแน่ๆเลย บรรยากาศตลาดก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง มันก็คนก็บ่ได้หลายเนาะเงียบๆเหงาๆอืมมันสิเห็นนี่ล่ะ ไปถามร้านช่างเรื่องโทรศัพท์มา อาอดเด้ออดเด้อ ไอโฟน สิบห้าเด้อ อดเอาก่อน เสื้อผ้าประมาณ นี่คือตลาด มาถามเรื่องกล้องกล้องเสียกล้องโทรศัพท์เสีย <laughs> พัง บางแคน แค่นี้ก็ประมาณเราอยู่ ตลาดนี้มากก็สิบห้าปีแล้วพี่น้องแต่ เฉพาะอยู่ในตลาดนี่นะมาค้าของตลาดสิบห้าปี ก็เลยทำให้รู้จักคนหลายเนาะจ้ะ พ่อค้าแม่ค้าแถวนี้ก็เหมือนเป็นพี่เป็นน้องกันนะรู้จักกันหมด สมมุติว่าถ้า ถ้าเรามาซ่อม ส่วนราคาจะอยู่สักพัน กล้องสมมุติว่ามันอยู่สักห้าร้อย ถ้าพ่อบ้านเรามาซ่อมก็จะ ได้ประมาณสักสี่ร้อยหรือว่าสามร้อยห้าสิบประมาณเพิ่นสิลดให้เป็นราคาพ่อค้าแม่ค้ากันมันจะเป็นแบบนั้นนะพี่น้อง ถ้าคนอื่นมาซ่อม สมมุติว่าห้าร้อยเขาอาจจะลดได้ประมาณสัก สี่ร้อยห้าสิบ แต่เราอาจจะสามร้อยห้าสิบประมาณนี้ แต่สมมุติว่าเพิ่นไป ซื้อของอยู่ร้านเราเราก็ลดคือกันสมมุติว่า บางอย่างเนาะ เราขายอยู่ สามร้อยเก้าสิบบาทถ้าพ่อค้าแม่ค้าไปซื้ออาจจะสามร้อยห้าสิบหรือว่า สามร้อยยี่สิบประมาณนี้ถ้าบางอย่างมันมาแพงหรือมามาถูกมันก็สิลดได้ขนาดนั้นนะลดลดได้เต็มที่ก็ประมาณสักห้าหกสิบบาทเนาะเพราะสินค้าก็แพงดูดูดูกันดูถุงกันซื้อถุงครับแดดจริงๆมาชาววันนาตัวชีวิตมีร้านเดียวอยู่มาซื้อน้ำแข็งครับป่ะอุ้ยแดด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 พี่น้องเอ้ยแดดคือตลาดโซนนอกก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องมีร้านร้านตัดกางเกงอืมขายเมืองสภาพเหมือนที่เห็นเนาะเป็นโซนนะโซน E โซน E โซน E คนบ่มีเลยช่วงเที่ยงๆแบบนี้เนาะพี่น้องบ่มีเลยเอาเลยเด้อพี่น้องเด้อให้เมืองซ้ำนี้เนาะใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้แหน่ว่าชีวิตประจำวันของบ้านลาวสาวไทยอยู่แบบใดจั่งใดก็การค้าขายตลาดเนาะคือเห็นแหละพี่น้องจั่งใดก็สู้ๆเนาะพ่อค้าแม่ค้าซุผู้ซุคนบ่ว่าสิอยู่หม้องนี้อยู่ที่อื่นอยู่ที่อื่นก็เป็นคือกันเด้เห็นถามน้าต้อยอะที่ในต้นคลิปที่เจอแกแกขายที่สวนจตุจักรก็คล้ายๆกันมีแต่ฝรั่งแต่คนซื้อบ่มีพี่น้องนี่เห็นบ่ตลาดประมาณนี้อ่ะบ๊ายบายเด้อสวัสดีแล้วก็สบายดีครับ